สวัสดีค่ะ พบกับพี่ฟองเบียร์และ YouTube Channel Hotelier ไม่เพลียใส่สำหรับตอนนี้นะคะเป็นตอน Hotelier Educate และ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ เราจะพูดถึง Handling Guest Complaint หรือการรับมือเวลาแขกมาร้องเรียนหรือมีการ complain นั่นแหละค่ะสำหรับ อี พี ที่สองนี้เราจะมีอยู่สองตอนนะคะ ตอนตอนนี้เป็นตอนแรกเราจะพูดถึงทำไมแขกถึง complain แล้วเรามารู้จักกันค่ะว่าลักษณะของแขกที่ complain นั้นมีกี่ลักษณะ แล้วเราจะมีวิธีการในการ handle อย่างไรนะคะ จริงๆแล้วง่ายนิดเดียวค่ะ ถ้าเรารู้วิธีการรับมือเวลาที่คนรักของเราโกรธ ไม่สบายใจ งอน เข้าใจเราผิด ถ้าเรารู้เทคนิคนั้นนะคะ เราสามารถเอามาใช้กับแขกของเราได้เช่นกันค่ะ นั่นคือเหตุผลทำไมพี่ถึงเขียนว่า คอมเพลนดีนัก เดี๋ยวรักให้ดู เปลี่ยนจากคนที่โกรธมาเป็นคนที่รักเราค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับน้องๆนะคะ ที่ใครเพิ่งเข้ามาดู YouTube Channel ของพี่นะคะ พี่รบกวนกด Subscribe นะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะว่าการสอนของพี่ฟองเบียร์นั้นเป็นยังไงบ้าง พี่ยอมรับนะคะ เพื่อที่จะปรับปรุง แล้วก็แก้ไขให้มันดีนะคะ และก็มีประสบการณ์อะไรบ้าง ที่น้องๆอยากจะให้พี่แชร์ด้วยประสบการณ์ที่พี่มี สิบห้า ปีค่ะค่ะ การทำงานบริการหรืองานด้านการโรงแรมนะคะ หากเราปฏิบัติตามขั้นตอนตามหน้าที่หรือมาตรฐานที่ดี มันไม่เพียงพอแล้วค่ะ ที่จะทำให้แขกของเราประทับใจ หรือพึงพอใจในการเข้าพัก เพราะว่าแขกแต่ละคนมีประสบการณ์ มีความคาดหวังที่แตกต่างกันออกไป พนักงานคนเดียวกัน สินค้าประเภทเดียวกัน บริการให้แขกทุกๆคนในโรงแรม ความพึงพอใจของแขกแต่ละคนนั้นออกมาก็ย่อมแตกต่างกันออกไปแน่นอนค่ะ และการปฏิบัติงานนะคะ ไม่ว่างานใดๆก็แล้วแต่ ย่อมเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผิดพลาดจากบุคคล การผิดพลาดจากระบบ หรือเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ มันก็เป็นเหตุให้แขกคอมเพลนถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้พี่ฟองเบียร์สรุปว่าทำไมแขกถึงคอมเพลน แขกคอมเพลนเกิดจากอะไร พี่ฟองเบียร์ขอสรุปได้สั้นๆเลยค่ะว่า actual experience less than expectation ความหมายก็คือประสบการณ์ที่แขกได้รับจริง สิ่งที่แขกได้รับในระหว่างการเข้าพัก กับสิ่งที่แขกคาดหวังก่อนที่เขาจะมาพัก มันแตกต่างกัน คือมันน้อยกว่า ตัวอย่างเช่น แขกเห็นรูปนะคะ ในเว็บไซต์ของโรงแรมเราเนี่ยสวยงามมาก แต่พอแขกเข้าพักเนี่ย แขกเห็นว่าการทำงานห้องพักเนี่ย การทำความสะอาดห้องพักไม่สะอาดเท่าที่ควร ห้องเก่าห้องโทรม สีที่ทาถลอกปอกเปิดหมดแล้ว หรือวิวที่อยู่ในเว็บไซต์กับวิวในห้องพักที่แขกได้เนี่ย มันแตกต่างกัน หรือว่าแขก เข้าไปดูนะคะรีวิวเกี่ยวกับอาหารในห้องอาหารของโรงแรมเรา ปรากฏว่ามีคนคอมเมนต์ว่าอร่อยมาก และหน้าตามันน่าทาน แต่พอแขกมาทานแล้วเนี่ย มันไม่อร่อยอย่างที่คาดหวัง นี่แหละค่ะ actual experience less than expectation มันก็เลยเกิดการ complain เกิดขึ้น ทีนี้เราลองมาทำความเข้าใจกันนะคะว่า แล้วการ handling guest complaint เนี่ยสำคัญอย่างไร ใครเป็นผู้รับผิดชอบในการ handling guest complaint และเมื่อไหร่ล่ะคะ ที่เราควรที่จะเข้าไป handling guest complaint คำถามแรกคือทำไมการ handling guest complaint ถึงสำคัญ ง่ายๆค่ะ พี่อยากให้ทุกคนนะคะ ลองนึกดูค่ะว่าใน daily routine ที่เราปฏิบัติงานอยู่ทุกวันนี้ เวลาแขกคนไหนที่ complain แล้วเนี่ย ได้รับการ handling ที่ไม่ดี ได้รับการแก้ไขปัญหาที่ไม่ดีเนี่ย พี่เชื่อค่ะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของแขกประเภทนี้ กลับไปแล้วจะไปแชร์ในโซเชียลมีเดียอย่างเช่น TripAdvisor หรือว่า Expedia Review หรือเว็บไซต์รีวิวต่างๆ นานา หรือแม้กระทั่งไปบอกต่อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกอย่างนะคะว่าโรงแรมเราไม่ดีอย่างนั้น Product เราไม่ดีอย่างนี้ นี่แหละค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องแก้ปัญหาให้แขกให้ได้ ให้เขาพึงพอใจให้ได้ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าแขกเกิดปัญหาแล้ว แล้วเรามีวิธีการแก้ปัญหาที่ดี แขกอาจจะกลับไปแล้วก็จะบอกเขาว่าเรามีวิธีการ handle ที่ดี เขาประทับใจในการบริการของเรา แต่แน่นอนค่ะ ส่วนใหญ่เมื่อแขกประทับใจแล้ว เวลาแขกออกไปแล้วไปแชร์ประสบการณ์เนี่ย จะแชร์ที่เรื่องดีๆ มาเท่านั้น หรืออย่างมากก็จะบอกว่าในระหว่างเข้าพักเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องห้อง แต่พนักงานคนนี้ได้บริการให้เขาได้แก้ปัญหาให้เขาทำให้เขารู้สึกประทับใจมาก พนักงานคนนี้มีความอดทน มีความช่วยเหลือเขาแล้วก็ proactive ในการที่จะแก้ปัญหาให้กับเขา สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ จะทำให้แขกคนอื่นเนี่ยมองเห็น working personality ของโรงแรมของเรา แล้วก็คิดว่าประสบการณ์ที่เขาจะได้ประสบการณ์ที่เขาอาจจะได้รับ ถ้าเขามาพักกับเราเนี่ย ก็คงจะเป็นประสบการณ์ที่ดีเหมือนกัน และแขกทุกคน คนทุกคนในโลกนี้นะ เข้าใจว่า nobody is perfect ไม่มีสิ่งไหนที่ perfect หรอกค่ะ but we try to be perfect แน่นอนคือโรงแรมอยากจะทำให้ทุกอย่าง perfect ค่ะ ต่อไปคือคำถามที่ สอง when to handle guest complaint เมื่อไหร่ล่ะคะที่เราจะต้อง handle guest complaint คำตอบนะคะก็คือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ เมื่อเรารู้ปัญหาของแขก เราต้อง fix ต้องแก้ปัญหา แล้วก็ bring up ไปในส่วนที่เกี่ยวข้อง แผนกที่เกี่ยวข้อง ถึงแม้ว่าสิ่งที่แขก complain นั้นไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรา หรือไม่ได้เกี่ยวกับแผนกของเรา แต่มันคือปัญหาของแขก แขกทุกคนนะคะที่เข้าพักโรงแรมเนี่ยเขาไม่มาแยกหรอกค่ะว่าปัญหานี้เกิดจากแผนกนั้นเกิดจากแผนกนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้ bring up ปัญหาให้กับคุณ ไม่ว่าคุณอยู่ใน section ไหนอยู่ในแผนกไหน คุณก็มีหน้าที่ที่จะทำให้ปัญหาของเขาเนี่ยหายไป แก้ปัญหาเขาให้ได้ แล้วพี่อยากจะบอกไว้นะคะว่า เราแก้ปัญหากับแขกหรือ handling guest complaint เนี่ยควรจะทำให้จบ และหาโอกาสทำมันให้เสร็จสิ้นก่อนที่แขกจะ check out กับเรานะคะ นั่นก็คือ during in house guest we need to make it done and have a very great recovery great นะคะ ไม่ใช่ good นะคะ great recovery คำถามต่อไปนะคะ Who responsible for handling guest complaint คำตอบก็คือทุกคนในโรงแรมค่ะ การ handling guest complaint นะคะ ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของ จี เอ็ม อาร์ เอ็ม หรือ Manager ใน section นั้นๆ แต่เป็นหน้าที่ของทุกคน ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ทุกคนสามารถแก้ปัญหาให้แขกได้ แต่ถ้าสิ่งไหนที่มันนอกเหนือการตัดสินใจหรือมันยาก หรือสิ่งที่เราไม่เคยทำ เราก็ควรที่จะปรึกษาคนที่มีอำนาจตัดสินใจหรือที่สามารถช่วยเราได้นะคะ When we work in the hotel we work as a team นะคะ คือเราทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้นเราแก้ปัญหาก็ต้องแก้ปัญหาเป็นทีม และรับผิดชอบร่วมกัน พี่อยากจะให้น้องๆนะคะ ลองฝึก ลองอลองฝึก guest complaint ดูค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องฝึกไปเรื่อยๆ น้องก็จะรู้สึกคุ้นชิน รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น และพี่เป็นคนหนึ่งนะคะว่า เวลาที่พี่แก้ปัญหาให้แขกแล้วเนี่ย เวลาพี่กลับไปบ้าน พี่ย้อนกลับมาว่า เอ้ย วันนี้เราแก้ปัญหาตรงนี้ เรารู้สึกภูมิใจ เรารู้สึกดีใจว่า เฮ้ย เราได้ช่วยแขก เราสามารถทำตรงนี้ได้ มันเป็นเหตุการณ์ที่ยากนะ แต่เราทำมันสำเร็จ และแขกก็ประทับใจ พี่อยากให้น้องๆ มี attitude อย่างนี้นะคะ ในการแก้ปัญหากับแขก ค่ะ พี่ฟองเบียร์อยากจะแนะนำให้น้องๆ นะคะ ทุกคนเวลาเจอปัญหาเวลาแขกมา complain สำหรับน้องๆที่เป็น Officer Level ยังไม่เป็นระดับ Manager นะคะ ด้วยประสบการณ์ของพี่เองเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วทุกคนไม่ชอบเวลาแขก complain เวลาแขก complain แล้วเนี่ย จะเดินเข้าไปหา manager แล้วให้ manager ออกมาดีลกับแขกเลย พี่ฟองเบียร์ฝากไว้ค่ะว่าตรงเนี้ยมันเป็นข้อเสีย แล้วก็เราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้นะคะ พี่อยากจะให้น้องๆเนี่ยเมื่อรับข้อมูลข่าวสารมาจากแขกแล้วนะคะ มั่นใจแล้วว่าแขกสื่อสารอะไร แขกไม่พอใจเรื่องอะไร ไปบอก manager ค่ะ เดินเข้าไปอธิบายให้เคลียร์ อย่าไปแค่บอกว่าพี่ฟองเบียร์คะ แขกอยากจะคุยกับ manager แขกจะ complain แขกมีปัญหา แขกจะ complain แขกอยากจะเจอ manager แค่นั้นไม่เพียงพอนะคะ น้องอาจต้องอธิบายว่าแขกเจออะไร แขกพูดอะไรขึ้นมา หรือบางครั้งแขกไม่ได้พูดอะไรขึ้นมาเลย แค่บอกว่าฉันต้องการจะเจอ manager น้องก็ไปเจอ manager นะคะ แล้วก็ออกมาด้วยกันทั้งสองคน เพื่อจะทำให้แขกเนี่ยเขารู้สึกว่า คนแรกที่คุยก็คือน้องใช่ไหมคะ ถ้าน้องไปเรียก manager แล้ว manager มาเจอแขก แล้วแขกแล้วน้องหายไปเลยเนี่ย แขกก็จะมองว่าเราน้องเนี่ยไม่ได้มองว่าปัญหาของแขกเนี่ยเอ่อมันซีเรียสหรือเราไม่ได้ take ownership เราไม่ได้ concern เราไม่ได้กังวลกับปัญหาที่แขกมีเลย ทุกอย่างโยนให้ manager แต่ถ้าเราไปยืนคู่กันแขกจะรู้สึกว่า เอ้ย เราพร้อมที่จะรับฟัง เราพร้อมที่จะช่วยเหลือ และอีกอย่างที่สำคัญก็คือว่าในระหว่างการคุยการสนทนาเนี่ย บางครั้งแขกได้พูด หรือได้อธิบายกับน้องๆมาแล้วนะคะ น้องๆอาจจะช่วยเสริมช่วยช่วยเสริมให้ manager เข้าใจ เพื่อไม่ให้ manager เนี่ยไปถามแขกซ้ำเพราะว่าแขกมีอารมณ์ที่ร้อนอยู่แล้ว ถ้าสมมติไปถามให้แขกพูดอีก manager ถามอีกแล้วแขก repeat สิ่งเดิมๆ มันก็ยิ่งทำให้อารมณ์ของแขกยิ่งมากขึ้นถูกไหมคะ และอีกอย่างระหว่างที่คุยกันเนี่ย manager คุยกับแขกเนี่ย manager อาจจะ ให้เรานะคะต้องการความช่วยเหลือจากเราไปเช็คกับแม่บ้านซิว่าห้องใหม่ พอจะมีให้แขกไหม ไปเช็คกับห้องอาหาร เช็คกับ room service ที่พอทำอะไรให้แขกได้บ้าง แล้ว manager ก็ยัง continue ก็ยังสามารถคุยกับแขกได้เหมือนเดิม โดยที่ไม่ต้องแบบ interrupt หรือว่าหยุดการสนทนาเพื่อจะไปเช็คเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเห็นข้อดีใช่ไหมคะว่าไปบอก manager ออกมาคู่กันทำให้แขกรู้สึกว่าเรา take ownership เรา concern กับแขกและอีกอย่างยังช่วย manager ในการประสานงาน โดยที่ไม่ interrupt conversation ระหว่างแขกกับ manager นะคะ อันนี้คือสิ่งที่พี่อยากจะฝากไว้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามารู้จักกันค่ะว่าแขก complain เนี่ยมีมีกี่ประเภทนะคะ จริงๆแล้วจะแบ่งจำแนกออกมาเป็น สาม ประเภทนะคะ นี่คือหน้าตาของแขกนะคะ เวลาเขาจะโชว์ expression ออกมาไม่ว่าจะเป็น face face expression หรือว่า verbal expression หรือความโกรธ emotional อะไรออกมาคือจะหน้าตาลักษณะอย่างนี้ จะแบ่งออกมาเป็น สาม ประเภท นั่นก็คือ passive complaint guest aggressive complaint guest แล้วก็ constructive complaint guest นะคะ มี สาม แบบ ทีนี้อันดับแรกคือ passive complaint guest ก็คือแขกที่ไม่แสดงออก แขกที่มีปัญหาแล้วไม่มาแจ้งพนักงาน แขกที่มีปัญหาแล้วไม่มา bring up แขกประเภทนี้นะคะเป็นแขกที่น่ากลัวที่สุด น้องๆ หลาย ๆ คนหรือระดับ officer เนี่ยจะค่อนข้างที่จะชอบแขกลักษณะนี้คือไม่พอใจใช่ไหมเธอไม่พูดก็ไม่เป็นไร ฉันไม่เดือดร้อน ฉันไม่โดนเธอด่า แต่แขกประเภทนี้จะกลับไปนะคะไป complain กับ travel agent ของเขา complain ถึง corporate office ของโรงแรมส่งอีเมลอะไรเข้าไป แล้วเราไม่มีโอกาสที่จะทำให้แขกเห็นว่าข้อผิดพลาดที่มีนั้นเนี่ย เราสามารถปรับปรุงได้ และส่วนใหญ่เวลาแขกมี passive complaint แล้ว complain เนี่ยจะไปโชว์ใน TripAdvisor ส่งอีเมลมาต่างๆ มันก็เกิดการ compensation ที่ มันมี cost ที่มากกว่า การที่ handle ในระหว่างที่แขก in house นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของ passive complaint ทีนี้เราจะแก้ปัญหากับแขกที่เป็น passive complaint ยังไงคะ ให้กลับไปที่พี่พูดต้นคลิปว่า ถ้าเรารู้นะคะวิธีการ handle lover หรือคนรักของเรายังไงเนี่ย การแก้ปัญหาคือเวลาคนรักเรางอนไม่พูดเงียบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสังเกต เราต้องคอยสังเกตสีหน้าท่าทางเฮ้ยทำไมวันนี้คุณเงียบจังเลย มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เหมือนกันค่ะกับ passive guest คือเราเข้าไปสอบถามเขาว่าการเข้าพักของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขาโอเคหรือเปล่า เขามีอะไรที่จะแนะนำไหม เออ ฉันเห็นว่าเหมือนกับเห็นสีหน้าแขกไม่ดีเข้าไปพูดเข้าไปถามเลย แล้วเราก็จะทำการแก้ปัญหาณตอนนั้น ต่อไปแขกประเภทที่ สอง คือ aggressive guest คือแขกที่ชอบตบโต๊ะตะโกนด่า หน้าล็อบบี้ชี้หน้าด่าพนักงานโวยวายนะคะ เราจะเห็นแขกประเภทนี้บ่อย ก็คือแขกที่ เขาเจอปัญหาแล้วก็เขาอยากจะให้เราแก้ปัญหา ทันทีนะคะ แขกประเภทนี้ถ้าเราแก้ปัญหาแล้ว แก้ปัญหาได้ตรงจุดของเขา หรือเขาพอใจแล้วมันก็จบ นะคะ แล้วแขกประเภทนี้ล่ะค่ะ เป็นแขกที่ handle ง่ายที่สุด ก็เพราะว่าเรารู้ปัญหาของเขา เราหาวิธีแก้ ทำให้มันเสร็จ ทำให้เขาเห็นว่า เรา concern กับปัญหาของเขาจริงๆนะ มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ เหมือนกันค่ะ ในลักษณะของคนรักเวลาแฟนเราเนี่ยมาโวยวายโวกเวก เราปล่อยให้เขาพูด ให้เขาอธิบายออกมา บรรยายออกมา แล้วเรา ไปพอยให้ได้ว่าปัญหาของเขาเนี่ยคืออะไร หลังจากนั้นเราก็ทำ แก้ปัญหาให้เขาหรือให้ในสิ่งที่เขาต้องการ นี่คือวิธีการแก้ปัญหา aggressive guest ส่วน ประเภทสุดท้ายคือ constructive complaint guest ก็คือแขกที่ติเพื่อก่อนะคะ เป็นการที่แบบอยากจะแชร์ประสบการณ์ของเขา หรือเห็นในสิ่งที่เราทำไม่ดี หรือสิ่งที่เราอาจจะทำได้ดีกว่า เขาก็จะมาพูดมาคุยกับเรานะคะ แขกคนนี้คือเป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเห็นอะไรปั๊บจะ bring up ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่แขกเข้าใจผิด อาจจะเป็นสิ่งที่แขกมองแล้วว่าเราปรับปรุงขึ้นขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องให้เวลากับแขก คุยกับเขาแล้วก็ให้เวลากับเขาที่เพียงพอ แล้วก็หาโอกาสนะคะ อธิบายสิ่งนั้นว่า เราทำได้หรือไม่ทำได้ หรือแง่คิดหรือ concept ของเรา perception ของเราที่มีต่อสิ่งที่แขก complain เนี่ยเป็นอย่างไร นี่คือลักษณะการ handle สำหรับแขกที่เป็นลักษณะของ constructive complaint เหมือนกันค่ะ กับแฟนของเราหรือ lover ของเราเนี่ย เวลาที่เป็นลักษณะ constructive เหมือนกับเขาแนะนำเราหรือเขาพูดอะไรว่าเออเขาชอบอย่างนั้นนะ ที่รักทำไมบ้านเราไม่เป็นอย่างนี้ ไม่ปรับปรุงเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์อะไรลักษณะนี้เราสามารถที่จะอธิบายว่าเออเฟอร์นิเจอร์อันนี้นะคะอาจจะแพงเกินอาจจะแพงไปอาจจะใหญ่ไป ฉันคิดว่าอันนี้อาจจะดีกว่า แต่ สิ่งที่คุณพูดมา ฉันก็คิดว่ามันก็ดีเหมือนกันที่เราจะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ อันนี้คือลักษณะการ handling guest complaint นี่แหละค่ะคือที่มาของ complain ดีนัก เดี๋ยวรักให้ดู ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ และตอนที่หนึ่ง ทีนี้ตอนที่สองนะคะ จะเป็นเทคนิคขั้นตอน เจ็ด step นะคะ ว่าเรามีวิธีการ handle แขกยังไงแต่ละ step อยากให้น้องๆติดตามนะคะ แล้วก็ลองไปนำลองนำกลับไปใช้ดู พี่ฟองเบียร์มั่นใจค่ะ มันจะทำให้การแก้ปัญหาในด้านการ complain หรือ handling guest complaint ของน้องเนี่ยมีประสิทธิภาพ แล้วก็น้องมีความมั่นใจมากขึ้นแน่นอนค่ะ